ก็วันนี้เอิร์ธก็มีเรื่องจะมาสารภาพเหมือนกันค่ะ ก็ มีวันหนึ่งค่ะ คือปกติแล้วแม่เอิร์ธจะไม่ให้นั่งรถไปกับเพื่อน เพราะว่าทุกคนอายุประมาณ ขึ้นปีหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนก็เพิ่งขับรถอะไรเงี้ย คุณแม่ก็กำชับว่า ไปไหนอ่ะจะไปต่างจังหวัดอ่ะอย่านั่งรถเพื่อนนะ ถ้าสมมติจะไปเดี๋ยวแม่ไปส่งอะไรอย่างงี้แม่เขาก็จะกำชับเป็นเรื่องเดียวที่แม่ห้ามเลย แต่ไม่วันนั้นค่ะ คือเพื่อนๆทุกคนน่ะคิดว่าอยากไปกิน อาหารกันที่ชะอำซึ่งก็รู้สึกว่ามันใกล้ แล้วก็ คิดว่าแม่คงไม่รู้หรอก เราก็บอกแม่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะไปเที่ยวกับเพื่อนนะ ก็ถามแม่ทำไปไหน แล้วก็ออกไปสยามไปอะไรอย่างงี้ แล้วก็บอกมั่วๆไป แต่ปรากฏเราก็ นั่งรถไปด้วยกันค่ะรถไปถึงชะอำแล้วปรากฏเพื่อนนะคะก็ถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ลง Facebook เอ้ยไม่รู้ว่าแม่เล่นอยู่อะไรเงี้ยค่ะปรากฏว่าแม่ก็รู้แล้วแม่ก็แบบเหมือนคอมเมนต์ลงไปใน Facebook บอกว่าเดี๋ยวนี้ทำอะไรไม่ขออนุญาตกันเลยนะแล้วก็แบบ ตายแล้วแม่รู้เราทำยังไงดีแล้วก็ เกิดอาการช็อกแล้วก็เลิกกินส้มตำแล้วก็แบบรู้สึกว่า ไม่รู้จะทำยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็รีบโทรไปหาแม่เลยว่าเพราะแม่เขาต้องโกรธอยู่แน่ๆอะไรเงี้ยก็โทรไปหาแม่ปุ๊บ แม่ก็ไม่รับโทรไปยังไงแม่ก็ไม่คุยด้วยค่ะตอนนั้นก็แบบร้องไห้เลยไม่มีอารมณ์เที่ยวแล้วอะไรเงี้ยค่ะเราเวลาเราโกหกเนี่ยเราก็จะรู้สึก เหมือนรู้สึกไม่สบายใจอยู่ข้างในถึงแม้ว่าเราจะไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สนุกขนาดไหนแล้วก็ไม่สนุกอยู่ดีอะไรเงี้ยค่ะเป็นบทเรียนว่าต่อไปก็คงจะไม่โกหกอีกแล้วค่ะเพราะว่าโกหกแล้วไม่ค่อยรอดและไม่รุ่งด้วยค่ะ